สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมุกนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพป .2 นะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ที่ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีวิธีการออกแบบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน การออกแบบเป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงาน สามารถมองเห็นหรือรับรู้หรือสัมผัสได้ การออกแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีรูปร่าง ลักษณะ สีสัน ประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของมนุษย์ โดยทำได้ดังนี้คือ 1. การร่างภาพ 2 มิติและ 3 มิติ เพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบสร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษแล้วระบายสีให้สวยงาม 2. การสร้างแบบจำลองขนาดย่อหรือขนาดเท่าของจริง สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบ แปรงสีฟัน ประโยชน์ก็คือใช้ทำความสะอาดฟันโดยใช้คู่กับยาสีฟัน แนวความคิดของการออกแบบแปรงสีฟันก็คือมีรูปร่างที่จับถนัดมือ ถ้าแปรงสีฟันเด็กจะมีขนาดเล็กและมีลวดลายการ์ตูน สีสันสดใส แต่แปรงสีฟันของผู้ใหญ่จะมีขนาดใหญ่กว่าและไม่มีลวดลายการ์ตูน หวี ประโยชน์ก็คือใช้หวีเส้นผมที่พันกันให้เรียบไม่ชี้ฟู การออกแบบหวีก็คือต้องการให้มีรูปร่างที่จับถนัดมือ มีหลายขนาดและมีรูปทรงที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน มีสีสันและลวดลายน่ารัก ต่อไป ร่ม ประโยชน์ก็คือ ใช้กันแดดและกันฝน การออกแบบก็คือ มีด้ามจับที่สามารถจับได้ถนัดมือ ร่มมีขนาดเล็กเหมาะกับการใช้งานเพียงคนเดียว มีสีสันและลวดลายน่ารัก หม้อหุงข้าว ประโยชน์ก็คือใช้หุงข้าวให้สุกเร็ว และอุ่นข้าวให้ร้อนอยู่เสมอ หม้อหุงข้าวจะมีรูปทรงหลากหลาย ฝาหม้อเปิดปิดได้สะดวก อุ่นข้าวให้ร้อนได้ถึง ทั่วถึง น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย ปลอดภัยจากการถูกไฟฟ้าดูด ดินสอกด ประโยชน์ ใช้เขียนหนังสือหรือวาดภาพ มีรูปร่างเป็นแท่งยาว จับถนัดมือ มียางลบ ที่ปลายดินสอด้านหนึ่ง เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ดินสอมีทั้งแบบดินสอที่ต้องเหลาให้แหลมจึงใช้งาน และดินสอกดที่ใช้งานได้สะดวก กระเป๋าเป้ ประโยชน์ใช้บรรจุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มีการออกแบบหลายขนาดสามารถรับน้ำหนักได้อย่างดี มีช่องภายในเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักของกระเป๋า